ป้อมที่พักสายตรวจใต้สะพานลอย คือตรงนี้เราตอบเราก็ไม่อยากแก้ตัว เพราะว่าปัจจุบันนี้กำลังตำรวจนี่ มีแต่น้อยลงน้อยลง ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสอบนายตำรวจติดนะครับ ได้รับแต่ง ย้ายบางเนี่ย10 กว่านาย นะครับ แต่เดิมสายตรวจเราจัดเนี่ย สายตรวจรถจักรยานยนต์เนี่ยผัดหนึ่งมี3 คัน ปัจจุบันก็ยุบเหลือผัดละ2 คันนะครับ2 คันนี้ก็ต้องแบ่งโซนรับผิดชอบมันกว้างนะก็ จาก ถนนเส้นพระแท่นนะไปทาง
สายที่เต็มประโยชน์ก็คือ ในบางครั้งนะครับ ที่อย่างผมหรือในคณะกรรมการชุมชนหรือชาวบ้านที่ไปเขียนคำร้องว่า น้ำไม่ไหลไฟดับอะไรต่างๆเนี่ย แจ้งเขาบ้างครับผ่านทางเสียงตามสายก็ยังดี นะครับ เพราะว่าไปเขียนแล้วเนี่ย เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำให้หรือเปล่า ดำเนินการหรือเปล่าหรือขยำทิ้งถังขยะ นะฮะ หน่วยงานที่รับผิดชอบ หัวหน้าฝ่ายคือไม่ต้องให้นายกรายงานก็ได้ฮะให้ผู้ที่เขารับผิดชอบเอาไฟดับไป ก็รายงานให้เขาทราบว่าเนี่ยนะที่คุณคนนั้นคุณนายกนายขอที่เขียนคำร้องไว้เนี่ยนะครับได้ดำเนินการไปให้แล้วนะครับ นะฮะ คือเขาจะได้ ปลื้มใจว่า สิ่งที่เขาเขียนไปให้เราเป็นซึ่งเป็นความทุกข์เนี่ย เราบอกกล่าวเขาโดยผ่านเสียงตามสายซึ่ง เราก็ค่อนข้างจะหลายจุดแล้วนะฮะก็ฝากไว้นะครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับ เรื่องที่หนึ่งเรื่องถนนนะครับ เรื่องถนนรับไว้เลยนะครับตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่กำลังยังไม่แล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวเรากำลังดูเรื่องต้องเกี่ยวกับเรื่องการจราจรด้วยไม่เห็นใจแล้วครับไม่เห็นใจ18ล้อครับผมเป็นคนที่ไม่เคยเห็นใจ18ล้อนะครับก็รับเรื่องไว้นะครับ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่ดีมากต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับกู๊ดไอเดียเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะฮะแล้วขณะนี้ประชาสัมพันธ์ผมเนี่ยตอนเช้าๆเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีเพลงอย่างเดียวนะมีรับสมัครงานด้วยนั่นแหละครับเดี๋ยวจะมารายงานท่านรับปากครับนะฮะเรื่องตรงกลาง เรื่องถังขยะกำลังซื้อครับเดี๋ยวมาจบครับ
ท่านอื่นเชิญเลยครับ